พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาค2เล่มที่11ตอน ต้อนหมาป่าสู้เสือ เสี่ยสินเพิ่งกลับถึงนครหลวงขุนนางเทียสิงกวงค่ายตงช่างค่ายตะวันออกเยี่ยอันก็ส่งข่าวมาเยี่ยอันบอกเล่าเรื่องที่เจ้าฮั่นอ๋องจูเกาสุยหยามหยันจี้กังในสนามฝึกซ้อมฝีมือจิ้นอู่เว่ย ทั้งยังนำเสนอข้อมูลที่เสี่ยสินยังไม่ล่วงรู้เรื่องหนึ่งนั่นคือจี้กังชิงตัวหญิงสาวที่เข้ารับเลือกซิ่วนีไปสองนางทั้งยังเป็นสองสีพี่น้องคู่หนึ่ง นี่เป็นความร้ายกาจของหน่วยงานแห่งรัฐ ค่ายตงช่างสามารถขยับขยายกำลัง ทั้งแทรกซึมไปยังที่ทำการต่างๆได้โดยง่าย กรมความมั่นคงแผ่นดินสามารถแฝงตัวอยู่ในค่ายตงช่าง ค่ายตงช่างก็ใช้สอยคนของกรมความมั่นคงแผ่นดินให้เป็นจารชนสองหน้า ย้อนกลับไปสืบข่าวในกรมความมั่นคงแผ่นดิน ขณะที่ขบวนมังกรซ่อนของเสี่ยสินจะไม่ได้รับข้อมูลเช่นนี้เยี่ยอันกล่าวด้วยความกระตือรือร้นยินดีว่าพวกเรากำลังคิดส่งคนขึ้นเหนือไปยังเมืองเป่ยจิงกราบทูลเรื่องนี้ต่อฝ่าบาทเสี่ยสินสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่าไม่อย่าได้ไปเยี่ยอันกล่าวอย่างสงสัยใจว่าเพราะเหตุใดเสี่ยสินกล่าวขึ้นว่าเรื่องนี้ขยายใหญ่ได้เล็กลงก็ได้ขึ้นอยู่กับฝ่าบาทมองอย่างไรฮ่องเต้พวกเราให้ความสำคัญกับสมรภูมิสู้รบไม่ยึดถือความงามของสตรีอย่าว่าแต่ตอนนี้จี้กังเป็นที่โปรดปรานต่อให้รายงานเรื่องนี้ขึ้นไปอย่างมากมันถูกดุด่าเที่ยวหนึ่งยังโค่นมันไม่สำเร็จหากรอจนสบโอกาสบอกออกไปค่อยบรรลุผลของการราดน้ำมันเข้าใส่กองเพลิงมันกวาดมองเยี่ยอันแวบหนึ่งแล้วกล่าวท่านกลับไปบอกต่อมู่ช่างกงหรือผู้ดูแลค่ายแซ่มู่ให้จดเรื่องนี้ลงบนสมุดเล่มเล็กรอจนเกิดประโยชน์ค่อยนำออกมาเยี่ยอันเคารพเชื่อฟังเสี่ยสินทุกประการพอฟังจึงรับคำหลังจากสนทนาอีกครู่หนึ่งก็อำลาจากไป ฉีเจียงซึ่งนั่งเป็นเพื่อนอยู่ด้านข้างส่งเยี่ยอันจากไปแล้วกลับเข้าห้องหนังสือมากล่าวกับเสี่ยสินว่าป๋อกง ต่อให้เรื่องนี้ไม่อาจโยกคลอนมันก็สามารถจัดการมันรอบหนึ่ง ทั้งเป็นเหตุให้ค่ายตรงฉางกับกรมความมั่นคงแผ่นดิน ต่อกรรุนแรงกว่าเดิมใหญ่ต้องสะกดอดกลั้น ในความเห็นเรามู่กงกงพอดูแลค่ายตรงฉางก็คิดสร้างผลงานอวดฝ่าบาท เสี่ยสินสูดลมหายใจคำหนึ่งแล้วกล่าวว่า เฮ้ยท่านยังไม่เห็นชัดเจนหรือจี้กังชั่วช้าน่าชัง กระทำเรื่องเลวทรามต่ำช้าโดยปราศจากข้อเกรงเกรงบุคคลเช่นนี้ไม่น่าวิตก ท่านดูที่ด้านหลังมันมีผู้ใด นอกจากฝ่าบาทแล้วไม่มีผู้ใดทั้งสิ้นหากว่าฝ่าบาทไม่คิดจัดการกับมันมันได้แต่กระโดดโลดเต้นคล้ายสุนัขที่ถูกผูกล่ามโซ่ไว้ต่อให้เห่าอย่างดุร้ายยังกัดเราไม่ถูกแต่ว่าเฉินอิงผิดแผกแตกต่างสุนัขจิ้งจอกเฒ่าตัวนี้ จึงเป็นคู่มืออันเข้มแข็งในสายตาของพวกท่านเห็นแต่จี้กังแต่ไม่ได้สังเกตมันหรือไม่เห็นว่ามันดุร้ายกว่าจี้กังนี่จึงเป็นความน่ากลัวของมัน ยังมีเบื้องหลังมันมีผู้ใดมันไม่เพียงเป็นสุนัขที่ฝ่าบาทปล่อยออกไปให้จับตาดูเหล่าขุนนางยังเป็นเหยี่ยวที่เกาะอยู่บนต้นแขนของเจ้าฮั่นอ๋องจี้กังไม่มีรากฐานอยู่ในขุนนางบุญไม่มีสัมพันธ์กับแม่ทัพบู ต่อให้ครองอำนาจจะทำอย่างไรแต่ว่าเจ้าฮั่นอ๋องเล่าเจ้าฮั่นอ๋องพอขึ้นครองอำนาจ วันหน้ามิเพียงไม่มีพื้นที่ให้พวกเรายืนหยัดทรงกายกระทั่งคิดถอนตัว เร้นกายยังทำไม่ได้ ท่านว่าผู้ใดจึงน่ากลัวเฮ้อ กล่าวตามความสัตย์ เรายังไม่เห็นจี้กังอยู่ในสายตา มันรู้จักแต่เอาชนะคะคานเท่านั้น เหลียวดูเฉินอิงกลับจัดการกับขุนนางโซ่ฝูคณะเน่ยเก๋อผู้หนึ่ง โดยที่น้อยคนล่วงรู้ว่าเป็นฝีมือของมัน นี่จึงเป็นยอดคน ฉีเจียงกระพริบตากล่าวขึ้นว่าอย่างนั้นการจัดการกับเฉินอิงและจัดการกับจี้กังมีส่วนเกี่ยวข้องอันใดนี่หามีข้อขัดแย้งกับการฟ้องร้องจี้กังไม่เสี่ยสินกล่าวขึ้นว่า นี่มีเหตุผล3ประการ 1. ระวังจี้กังพอจนตรอกหันมาแหวงกัดใส่ หากว่าตอนนี้มันเปิดฉากต่อสู้กับค่ายตงฉาง โดยไม่รับการสนับสนุนจากไทจือ อาจหันไปสนับสนุนเจ้าฮั่นอ๋องก็ได้ ถึงแม้ว่าการกลับกรอกในแวดวงราชการเป็นข้อห้าม แต่ไม่ใช่ไม่มีตัวอย่างมาก่อน 2. ค่ายตงฉางกับกรมความมั่นคงแผ่นดินพอเปิดฉากต่อสู้กันเฉินอิงจะฉวยโอกาสจับปลาตอนน้ำขุ่น ไม่ว่ามันโค่นฝ่ายใดลงล้วนไม่เป็นผลดีต่อพวกเรา ค่ายตงฉางเป็นพันธมิตรกับพวกเราจนใจที่เพิ่งจัดตั้งรากฐานไม่มั่นคงไม่อาจเสียหายได้ส่วนจี้กังแม้น่ารังเกียจแต่ขณะที่มันกัดฝ่ายของเจ้าฮั่นอ๋องยังดุร้ายยิ่งกว่าโดยเฉพาะมันเพิ่งถูกเจ้าฮั่นอ๋องหยามหยันนี่เป็นโอกาสที่ต้อนสุนัขป่าสู้กับเสือร้าย 3. พวกเราคิดโค่นเฉินอิงก็ต้องโค่นเจ้าฮั่นอ๋องคิดโค่นเจ้าฮั่นอ๋องก็ต้องโค่นเฉินอิงลง เจ้าฮั่นอ๋องเป็นราชโอรสของฝ่าบาท คิดโค่นมันต้องใช้วิธีการมากมายวิธีการเหล่านี้อาจเป็นชนวนเพศภัยภายหลังขณะเดียวกันเฉินอิงดูแลสำนักตูฉาเอี้ยนคิดจัดการกับหูตาของราชสำนักเช่นสำนักตูฉาเอี้ยนต้องพึ่งพาหน่วยงานที่กล้าแข็งกว่าพวกมันอีกไม่มีผู้ใดให้อำนาจเราตรวจสอบเหล่าขุนนาง มีเรื่องมากหลายที่พวกเราไม่อาจเสนอหน้าอย่างเปิดเผยหากแต่ใช้หน่วยงานที่ขึ้นตรงต่อฝ่าบาท ทั้งมีอำนาจรายงานทุกประการ ค่ายตรงฉางสามารถรับบทนี้กรมความมั่นคงแผ่นดินก็สามารถหากใช้สอยกรมความมั่นคงแผ่นดินยามใดที่ล้มเหลวที่เสียหายคือกรมความมั่นคงแผ่นดินหาใช่ค่ายตรงฉางไม่หากกลับกลายเป็นกรมความมั่นคงแผ่นดินอยู่รอดค่ายตรงฉางพังคลืนลงจะสร้างความไม่สะดวกแก่พวกเรากว่าเดิมดังนั้นไม่ทันกระทำการสำเร็จต้องคำนึงถึงความล้มเหลวก่อน เสี่ยสินเอ่ยถึงตอนนี้ต้องหยุดเล็กน้อยค่อยกล่าวว่า พวกเราไม่อาจขยับขยายเกินไป คนที่ไม่ไว้วางใจยิ่งห้ามรับเข้ามา ดังนั้นกำลังคนมีจำกัดให้เรียกตัวผู้คนที่จับตาดูเฉินอิงกับจี้กังและเจ้าฮั่นอ๋องกลับมา ส่งมอบต่อเสี่ยวใจ หมายถึงใจหน่อยมันอยู่ที่แคว้นวาลา ขาดกำลังคนอย่างหนัก ฉีเจียงก็ขาดแคลนคนไม่ยอมปล่อยคนถามขึ้นว่าทางนครหลวงจะทำอย่างไรหรือเสี่ยสินยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าไม่ทำอะไรเพียงชมดูงิ้วต่อไป ยงเล่อฮ่องเต้พอเสด็จขึ้นเหนือจูเกาเช่อก็รับหน้าที่ดูแลข้อราชการแทนไทจือดูแลข้อราชการไม่ง่ายดายหากสะสางไม่ดีจะถูกฮ่องเต้รับสั่งตำหนิหากว่าเรื่องที่ตนเองไม่ควรจัดการกลับกระทำโดยพลการถือว่าล่วงละเมิด ดังนั้นไทจือที่ต้องดูแลข้อราชการแทนถือเป็นบททดสอบกว่าการเป็นฮ่องเต้อีก แต่เมื่อครั้งเปิดยุทธการสยบเพศภัยจูเกาเช่ออยู่ดูแลเมืองเป่ยจิงทั้งส่งเสบียงสนับสนุนตอนนั้นก็แสดงออกถึงความสามารถของมัน ในประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่าหยงเล่อฮ่องเต้พอขึ้นครองแผ่นดิน ทรงปราบศึกทางเหนือ5 ครั้ง เสด็จประพาสเมืองเป่ยจิงหลายครา ช่วงเวลา ที่ทรงบริหารราชการในเมืองอิงเทียนฝูเพียงครึ่งหนึ่งผู้ที่ดูแลข้อราชการแทนคือจูเก่าเช่อ ในรัชสมัยหยงเล่อมีงานก่อสร้างมากมาย แต่ไม่ส่งผลกระทบถึงเศรษฐกิจของประเทศ ถือเป็นความดีความชอบของจูเกาเช่ออย่างที่ไม่อาจมองข้ามไป วันนี้ทางห้องทรงพระอักษรจัดส่งหนังสือกราบทูลมายังวังตะวันออกตามปกติ หนังสือกราบทูลจัดเรียงตามลำดับหนักเบาเร็วช้า ทั้งติดฉลากระบุว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอยู่ราษฎร การศึกษากำลังสำรองความสงบเรียบร้อยและด้านตุลาการ จูเกาเช่อจะจัดการเรื่องรีบด่วนก่อนสสางภายใต้ขอบเขตอำนาจที่มีอยู่ ที่ไม่สามารถตัดสินใจจะรวบรวมจัดส่งไปยังเมืองเป่ยจิง จูเกาเช่อตรวจดูหนังสือกราบทูลปรากฏว่าหนังสือกราบทูลของขุนนางจวดซื่อหลางกรมทะเบียนราษฎร์หลิวหยาสะกิดความสนใจของมัน ในหนังสือกราบทูลของหลิวหยาบอกว่า ชายแดนยูนนานขาดแคลนเสบียง ขอให้ราชสำนักให้ความช่วยเหลือ จูเกาเช่อพออ่านจบถึงกับเดือดดาลเป็นการใหญ่ หนังสือกราบทูลยังแนบเอกสารขุนนางมณฑลยูนนานมา ดูจากวันที่เอกสารฉบับนี้ส่งถึงนครหลวงแสดงว่าแช่อยู่ในกรมทะเบียนราษฎร์5 วัน เมื่อวานค่อยส่งถึงหน่วยธงเจิ้งซือเช้าวันนี้ทางห้องทรงพระอักษรค่อยส่งถึงมัน จากข้อนี้แสดงว่าหน่วยทะเบียนราษฎร์ไม่ได้ให้ความสำคัญแต่อย่างไร มณฑลยูนนานเป็นสถานที่เยี่ยงไร จางฝูกับมู่เฉิง กำลังทำสงครามที่แคว้นอันนำ เสบียงบำรุงทั้งหมดล้วนส่งมาจากยูนนานหากขาดแคลนเสบียงไพร่พลไหนเลยมีกระจายสู้รบ นี่มิใช่เรื่องเล็กน้อย หากไม่ระวังไม่ทราบจะเกิดเหตุวุ่นวายถึงเพียงไหน ขุนนางกรมทะเบียนราษฎร์ที่ไม่ใส่ใจหาเกิดความตื่นตัวไม่ ในหนังสือกราบทูลไม่แสดงความเห็นอันใด หมายความว่าฮ่องเต้ไม่ประทับอยู่ในนครหลวงก็ละเลยต่อหน้าที่ ไม่เห็นไทจือเช่นตนเองอยู่ในสายตา ดังนั้นจูเกาเช่อเรียกตัวขุนนางซั่งซู กรมทะเบียนราษฎร์ เซี่ยหยวนจี กับขุนนางซื่อหลางซ้ายขวาเข้าวังตะวันออกดุว่าพวกมันรอบหนึ่งจากนั้นหารือวิธีแก้ไข เซี่ยหยวนจี โอดครวญขึ้นว่าเมื่อวันก่อนแม่น้ำฮวงโหเกิดอุทกภัยไขฟงผู้ได้รับความเดือดร้อน กำแพงเมืองยังพังเสียหาย200กว่าวาท่วมที่นา 7,500 กว่าชิ่ง ซึ่งคำว่าชิ่ง หมายถึง1ชิ่งเท่ากับ100ไร่จีนราษฎร 14,000 กว่าหลังคาเรือนประสบภัย ระหว่างที่หยงเล่อฮ่องเต้เสด็จเมืองเป่ยจิงทรงตรวจดูความเสียหายทั้งมีพระราชบัญชาให้ขุนนางซื่อหลางกรมแรงงานจางสิ้น รุดไปประจำการที่ไคฟงฝู เร่งซ่อมแซมตัวเมือง ทั้งมอบหมายให้กรมทะเบียนราษฎร์บรรเทาทุกข์ราษฎรเสี่ยหยวนจีวุ่นวายกับการจัดการเรื่องนี้ จึงมอบหมายให้ขุนนางซื่อหลางซ้ายขวาดูแลงานประจำขุนนางจั่วซื่อหลางหลิวหยากลับไม่ใส่ใจเรื่องของมณฑลยูนานสุดท้ายเป็นเหตุให้เพื่อนร่วมงานทั้งสองถูกไทจือตำหนิติเตียน ยามนั้นทั้งสามปลุกปลอบสมาธิหารือกับไทจือเที่ยวหนึ่งตกลงให้พ่อค้าจัดส่งเสบียงไปยังยูนนานทางการจะส่งมอบเกลือให้เป็นการแลกเปลี่ยน นี่เป็นวิธีการที่ราชวงศ์หมิงนิยมใช้ ภายใต้ผลประโยชน์ล่อใจการจัดเสบียงของชาวบ้าน มีประสิทธิผลกว่าการขนส่งของทางการ มีหนำซ้ำเหล่าพ่อค้าเก็บตุนเสบียงอยู่ทางใต้สามารถจัดส่งถึงที่หมายโดยเร็ว ข่าวคราวพอแพร่ออกไปพ่อค้าข้าวสารตามที่ต่างๆแย่งกันจัดส่งเสบียงไปยังยูนนานเป็นการดับชนวนเพศภัยความอดอยากของท้องถิ่นทั้งยังส่งผลกระทบถึงการศึกทางใต้ไปได้นี่ความจริงเป็นการมองการไกล พิเคราะห์สถานการณ์รอบด้านของจูเกาเชอ แต่พอตกอยู่ในสายตาของคนจ้องจับผิด หลังจากผ่านการปรับลดและต่อเติมเสริมแต่งก็กลับกลายเป็นตีความอีกแบบหนึ่งเรื่องที่จูเกาเชอเรียกตัวผู้ดูแลรับผิดชอบของกรมทะเบียนราษฎร์ทั้งสามเข้าวังตะวันออก กล่าวตำหนิติเตียนรอบหนึ่งพอเข้าหูเฉินอิงเฉินอิงก็สั่งการให้ขุนนางอุ้ยซื่อในสังกัดทำหนังสือกราบทูลถึงหยงเล่อฮ่องเต้ที่เมืองเป่ยจิง ในหนังสือกราบทูลไม่เอ่ยถึงเรื่องบรรเทาทุกข์ที่มณฑลยูนานเพียงบอกว่าระหว่างที่ฮ่องเต้ไม่อยู่ไทจือแสดงอำนาจบาดใหญ่ เบิกตัวขุนนางซั่งซูกับขุนนางซื่อหลางซ้ายขวาของกรมทะเบียนราษฎร์เข้าวัง ดุว่าโดยไม่ไว้หน้า ราวกับว่าขุนนางใหญ่เป็นบ่าวไพร่ภายใต้ตึกก็มิปาน หลังจากเขียนหนังสือกราบทูลเสร็จ เฉินอิงก็ใช้คนลอบจัดส่งไปยังเมืองเป่ย จิง